สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง siripatsorn ผลกิจ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองแก่งทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหนังสือเรื่อง ผจญภัยในแดนเงือก ดำดิ่งสู่โลกใต้บาดาล กับภารกิจแรกของเงือกมือใหม่ค่ะ เขียนโดยเพียริสตาดอล แปลโดยสุมาลี สำนักพิมพ์ Nanmeebooks ราคาหนังสือเล่มละ 175 บาท เพียริสตาดอล เปิดศักราชใหม่ในวงการวรรณกรรมเยาวชนไทย ด้วยผลงานระดับสากลเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ต้องอ่านสำหรับผู้รักการผจญภัยในดงอักษร ทั้งวัยรุ่นและวัยโรย เพียริสตาดอล เป็นคลื่นลูกใหม่ ที่นำความสดชื่นมาสู่วรรณกรรมแฟนตาซีด้วยจินตนาการที่กว้างไกล เธอนำผู้อ่านดำดิ่งสู่โลกใต้บาดาลอันน่าพิศวง เชื่อว่าเลล่าและนัทแท เงือกฝึกหัดคู่นี้ จะกลายเป็นขวัญใจคู่ใหม่สำหรับนักอ่านทั้งหลายค่ะ กับผลงานเล่มแรกของเพียริสตาดอลทำให้น่าตื่นตา สร้างโลกที่ซ้อนทับโลกใบเดิม อย่างที่เธอใช้คำว่าจักรภพซ้อนจักรภพราวกับจะท้ารบกับผู้อ่านว่าบัดนี้เธอจำเป็นจะต้องละโลกเดิมๆที่คุ้นเคยไว้ชั่วคราว นี่เป็นหนังสือที่อ่านสนุกเล่มหนึ่งในปีพุทธศักราชนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเผลอคลำหลังใบหู แล้วพบเหงือกหรือไม่ก็ตาม เพียริสตาดอล มีชื่อจริงว่าแพรการิรันดร หรือมีชื่อเล่นว่าน้องเปาะเปี๊ยะค่ะ เป็นสาวน้อยอายุเพียง 15 ปี แต่ความสามารถล้นเกินอายุ เธอหลงไหลตัวละครในตำนาน และสิ่งมีชีวิตในโลกเวทมนต์มาตั้งแต่เด็ก เธอจึงนำจินตนาการมาเขียนเป็นนวนิยายวรรณกรรมเรื่องเยี่ยม ให้ผู้อ่านคอเดียวกันได้อ่านค่ะ จักรภพพันมหัศจรรย์ นวนิยายแฟนตาซีไตรภาคชุดใหม่ แนะนำตัวกับพวกเขาด้วย ผจญภัยในแดนเงือกเล่มแรกเล่มนี้ พร้อมตัวละครเลล่าและนัทแท เด็กหนุ่มสาวธรรมดาธรรมดา ผู้ค้นพบตัวเองในวันหนึ่งว่า เป็นลูกผสม มีเชื้อสายเงือก และได้รับเลือกให้ไปเล่าเรียนวิชา เพื่อเตรียมเป็นเงือกของชาวทูต ในอนาคตต่อไป เหล่าลูกผสมดำเนินชีวิตไปอย่างปกติ เวลาผ่านไปหลายต่อหลายรุ่น หน่วยพันธุกรรมวิเศษในตัวก็ลดน้อยถอยลง จากครึ่งกลายเป็นส่วน 4 ส่วน 8 ส่วน 16 ลดน้อยลงไปตามลำดับ จนในที่สุด หน่วยพันธุกรรมวิเศษ ที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ลดน้อยถอยลงจนกระทั่งไม่เหลือ หรืออาจกล่าวได้ว่าหมดสิ้นไปแล้วก็ได้ค่ะ ในหมู่ประชากรลูกผสมเหล่านี้ มีจำนวนหนึ่งที่มีบทบาทในการรักษาสันติภาพระหว่างโลกทั้งสอง แต่ทว่าพวกเขาไม่รู้จักชะตาชีวิตของตนเอง และน้อยคนนักที่จะหลีกเลี่ยงพรหมลิขิตนี้ได้ เวลาผ่านไปหลายปีกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น พวกเขาล้มลุกคลุกคลานผ่านชีวิตวัยแรกรุ่น และครุ่นคิดสงสัยว่าทำไมตนถึงไม่เหมือนคนอื่น และไม่รู้ฐานะของตนที่จะเปิดเผยในอนาคตต่อไป นอกจากนี้ยังมีอาคารบ้านเรือนที่ปลูกเรียงเป็นแถวอยู่ข้างเขา แซมแทรกด้วยสวนต่างๆที่ปลูกไม้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบนานาชนิด รวมไปถึงกล้วยไม้นานาพันธุ์ ทุกตรอกซอกซอยล้วนคับแคบ ตรอกเล็กสุดกว้างฟุตหนึ่งได้ ที่ใหญ่สุดกว้างแค่6 ฟุต คดเคี้ยววกวนราวกับเขาวงกต อาคารบ้านเรือนหลังเล็กๆ โยเย มีสีเหลืองตุ่นๆ และมีสีเทาเกือบทุกเฉด เรียงรายอยู่สองข้างทาง และแรงลม สายฝน และไอเกลือ ได้ขัดเซาะชีวิตชีวาไปจากหมู่บ้านเหล่านี้จนหมดสิ้น ผู้คนพยายามหลบหลีกแอ่งน้ำดำๆบนถนน กลิ่นคาวปลา กลิ่นขยะ และกลิ่นตลาดที่ขายผักผลไม้เน่าๆ ยิ่งทำให้รู้สึกปั่นป่วน ถ้าให้เลือกไม่มีใครเลือกที่จะอยู่ที่นี่หรอก เพราะคนส่วนใหญ่ใฝ่ฝันว่า จะหนีพ้นออกจากที่รังเกียจนี้ได้ จึงไม่มีใครสนใจดูแลบริเวณนี้เลย ไม่มีใครทาสีใหม่ ไม่มีใครปรับปรุง ไม่มีใครก่อสร้างเพิ่มเติมเพื่อให้บริเวณนี้พออยู่ได้ ผู้คนทิ้งขยะเกลื่อนถนน โดยไม่ยั้งคิด ทิ้งเศษกระดาษโดยไม่ยั้งมือ และอาชญากรรมก็ทำกันอย่างไม่กลัวบาป ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะมอนเดไซ ได้ตกอยู่ในสภาวะหดหู่และมืดมน เอาละค่ะ เรื่องของเราเกิดขึ้นณบริเวณนี้นี่เอง จับไอเด็กนั่นที เด็กชายร่างใหญ่กำยำตะโกน วิ่งไล่ร่างผอมกระรองมาตามตรอกแคบๆ เขาหยุดวิ่ง ชี้ไม้ชี้มือ และตะโกนอีกคนว่า จับมันไว้ ผู้คนบนถนนหลบเข้าข้างทาง ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีคนพยายามไล่จับเด็กชายผมสีเข้มในละแวกนี้ ค่ำแล้ว ฟ้ามืดลงอย่างรวดเร็ว ผู้คนกุลีกุจอ ต่างเก็บแผงลอย เตรียมมุ่งหน้ากลับบ้าน น่ากลัว สงสัยจะเป็นขโมยละมั้ง แต่ก็ไม่เห็นจะใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย การลักเล็กขโมยน้อย ถือเป็นเรื่องธรรมดา ในย่านคนจนของเกาะโมเดไซอยู่แล้ว แต่ก็น่าเห็นใจเสียอีก ผู้คนส่วนใหญ่ทำมาหากิน มีพอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ถ้าจะให้ประหยัดเงินสัก 2-3 เหรียญ ด้วยการขโมยแอปเปิลสักลูก ก็หมายความว่าจะมีเงินช่วยให้ครอบครัว ได้ไปซื้อขนมปังสักก้อน แทนที่จะเป็นเศษขนมปัง เขาวิ่งมาตามตรอกแคบๆ พยายามหลบหลีกน้ำขังบนถนน เพื่อไม่ให้น้ำกระจาย เด็กชายผมสีเข้ม ถือโอกาสยิ้มอย่างสะใจ เขารู้จักเมืองนี้ดี เหมือนกับรู้จักฝ่ามือของตนเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาเลือกถนนสายนี้ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะหนีพ้นไปจากที่รังเกียจนี้ได้ แต่ที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของเขา เด็กชายร่างผอม แก้มซูบเพราะขาดสารอาหาร หน้าซีด แห้งกระด้าง ดูไม่แข็งแรง เพราะแอบหากินดึกดึกดื่นดื่น ผมสีเข้มไม่เข้ารูปเข้าทรง บางส่วนยาวเกือบปิดดวงตา สีเทาระแวดระวัง นี่แหละคือ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่า เด็กชายผมสีเข้มนั้นเป็นใคร ถ้าอยากรู้ต้องโปรดติดตามอ่านเรื่อง ผจญภัยในแดนเงือก ดำดิ่งสู่โลกใต้บาดาล กับภารกิจแรกของเงือกมือใหม่ และสุดท้ายดิฉันขอฝากชุด จักรภพพันมหัศจรรย์ของเพียริสตาดอไว้เล่มหนึ่ง รับรองว่าคุณจะต้องชอบ เพราะหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาต่างๆนานา และมีเกร็ดความรู้ให้ผู้อ่านได้นำไปคิดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ